ทีนี้เวลาเราสร้างบารมีเข้าไม่หยุดไม่ถอยถ้าเทียบกับน้ำก็ไหลเข้าสู่มหาสมุทรเต็มตื้น ด้วยน้ำมหาสมุทรหยิบที่จุดใดดอนใด มีตั้งแต่หยดน้ำมหาสมุทรทั้งนั้นนี่อันนี้ก็เหมือนกันจิตเราเมื่อได้สร้างบารมีไม่หยุดไม่ถอยก็จะรวมตัวเข้ารวมตัวเข้าไหลใกล้เข้าสู่ธรรมธาตุเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งบารมีเต็มที่แล้วเพราะการบำเพ็ญไม่หยุดไม่ถอยก็ ทำใจของเราก็เข้าถึงธรรมธาตุนี้เข้าถึงธรรมธาตุซึ่งเช่นเดียวกันกับน้ำไหลเข้าสู่มหาสมุทรเต็มไปด้วยน้ำอันนี้ใจของเรา รวมตัวเข้าเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ไหลเข้าสู่ธรรมธาตุครอบโลกธาตุนี่คือน้ำแห่งธรรม น้ำแห่งธรรมต้องอาศัยผู้บำเพ็ญ ไม่บำเพ็ญไม่ได้ ต้องบำเพ็ญด้วยกันทุกข์ยากลำบากมีความทุกข์ความทรมานเหมือนกันหมดในโลกนี้ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันในการแบกหามทุกข์ตายกองกันมานี้กี่กับกี่กันแล้ว คนคนหนึ่งเราจะเอาศพเอาเมรุของแต่ละคนนั้นมาเทียบมาวัดมา เบี่ยงกันนะว่าคนนั้นตายมากคนนี้ตายน้อยนับไม่ได้เลยตายมากี่กับกี่กันจากภพชาติต่างๆที่อำนาจแห่งกรรมมันใส่เข้าไปให้เกิดให้ตายให้เกิดเข้าให้ตาย ช้านานมากระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะความประมาทของเราเองไม่ค่อยสร้างคุณงามความดีพอทำที่จะได้ฉุดลากหรือยับยั้งภพชาติยาวๆนั้นให้หดย่นเข้ามาหดย่นเข้ามาได้